นี่ค่ะ โอเคต่อ
อื
อะไรอ่ะ
ม พอแล้วเนี่ยเราเห็นว่าเนื้อมันเริ่มสุกแล้วใช่ไหมเบสซี่เราก็จะเอาชีสอะวางไว้ข้างบนเลยมาเดี๋ยวพอทำให้เพราะมันกระเด็น สุภาพบุรุษนะครับ โอเคสวัสดีครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
เนื่องจากว่าออนไม่มา
อ๋อ
เราก็เลยไล่ออนไล่ออนไปแล้ว วันนี้เราเอาไม่ใช่ไม่ใช่เหรอโอเคแต่ว่าวันนี้เราเอาผู้เล่นอีกคนนึงเข้ามาในสนามมาดูว่าเขาจะทนผมได้แบบออนหรือเปล่า
มันโหดร้ายขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ไม่ใช่แค่อาหารแต่เป็นสัญชาติด้วย
พันอะไรอะเราอะ ไม่ใช่เหรอ
คนคน ได้ไหมเรา
ตึงยิ่งกว่าหน้าออนเยอะ วันนี้เราจะทำเบอร์เกอร์กันแต่ว่าจะไม่เป็นเบอร์เกอร์ปกติเคยไหมแบบไปกินร้านอาหารอย่างเงี้ยแล้วเราอยากสั่งเบอร์เกอร์ที่ชิ้นมันประมาณเท่าไหร่จำได้ไหมประมาณแพงเออ
สามสี่ร้อยอะไร
ใช่เราจะมาทำให้มันใหญ่กว่าดูดีกว่าแต่ว่าถูกกว่า เราไปทำ super big burger กัน
Super Big Burger
สอนคุณเอง อย่างแรกเราได้เนื้อมาเนี่ยเราต้องปรุงมันหน่อยเพราะเนื้อเนี่ยมันไม่ได้มีรสชาติอะไรมากเกลือแล้วพริกไทย
อ่ะ
มาครับหมุนเลยครับ
อย่างเงี้ยเหรอ
เอาเท่าที่สมควรกับเนื้อหนึ่งกิโลเลย
คือผู้ชายควรต้องหมุนไหมอะ
เราจะ เราเป็นผู้ชายเราต้องเสียสละให้ผู้หญิงเลยใช่ไหม
หมุนไปเลย
<laughs> ผู้หญิงจะได้แข็งแรง
เกลือใส่นิดเดียวพอต้องอยู่ที่ว่าชอบทานแบบไหนด้วยนะ
แต่เกลือนี่ก็จะเหมือนแบบผงชูรสหน่อยๆ
พอยัง
โอเคครับงั้นเราพักรายการสักสิบนาทีเราเบสตี้หมุน
Next morning.
หลังจากที่เราทำงี้เบสตี้คิดว่าต้องทำอะไร
เราต้องขยำ
ไม่ดิ <laughs> ใช่ใช่แล้วใช่ถูกต้องแล้วเราต้องขยำถ้าอย่างนั้นก็เป็นฝีมือเบสตี้เหมือนเดิมครับผม
อ่ะ คือพอขี้เกียจแล้วจริง
ไม่เราเราต้องฝึกให้คนทำอาหารเป็น
ยังไงอะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูก่อนนี่นะครับเราก็
เขินเลย อย่างนี้เหรอ
นะถูกต้องแล้ว โอเคแล้วเราก็มา
แล้วก็ ปั้น
ปั้นครั้งแรกที่เราปั้นอ่ะเราต้องปั้นให้มันเป็นก้อนกลมๆพอเราปั้นเสร็จอย่างนี้นะเบสตี้เราก็มาวางในจานเลย วางปุ๊บมาครับก็สามนิ้วนะครับเราก็กดลงไปเลย ที่มันเริ่มแตกแล้ว <laughs> นี่ขนาด
น่ะเห็นไหมพอทำไม่สวย
<laughs> เออกดเข้าไปนิดนึง ปุ๊บปั๊บ
เห็นไหมหนูสวยกว่า
ดีว่ะ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ของหนูดูสวยกว่าหนูชนะ
แค่ชิ้นเดียวครับแค่ชิ้นเดียวให้เด็กใหม่เขาได้รู้สึกดีในการทำอาหาร
เออ
เอางี้ดีกว่าหลังจากที่ดูเบสตี้กดมันลงไปแล้วมันสวยถ้างั้นเดี๋ยวผมเป็นคนปั้นเองครับเบสตี้กดนะ
เออได้
ทีมเวิร์กเราไม่แข่งกันแล้ว
จบจาก อี พี นี้ก็คือไปเปิดร้านอาหารเป็นเชฟแล้วนะ
ขายอยู่เมนูเดียว
ขายเบอร์เกอร์
นี่นี่มีเทคนิคพิเศษเบอร์เกอร์ครับปกติทุกคนก็คิดว่าโอเคปั้นอ่ะก็เสร็จอย่างนี้อย่างที่เบสตี้คิดนี่แหละแต่ที่จริงแล้วอ่ะเราอ่ะ ใช้นิ้วโป้งนะกดเข้าไปตรงกลางอย่างนี้
เพื่ออะไรอ่ะ
เพราะเวลาเราเข้ามาแบบในกระทะพอเวลามันโดนน้ำมันอ่ะเนื้อมันจะแบบบีบเข้าไปแล้วสมมุติเราไม่ได้กดไว้อ่ะเนื้อมันจะไม่ได้อยู่ตรงนี้
หรอ
ใช่เนื้อมันจะแบบแตก
ไม่หรอ
ใช่อย่างเงี้ยปุ๊บ
แล้วหลังจากนี้เราเอาไปทำอะไรต่อ
หลังจากนี้เราก็ต้องให้มันอยู่ตัวก่อนก็การเอาเข้าตู้เย็นนั่นเองเข้าตู้เย็นสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็น่าจะอยู่ทรงแล้วแล้วเราค่อยเอามาทำต่อ
เบอร์เกอร์เนื้อแน่นๆ
มา step ต่อไปของเราเนี่ยก็เราจะมาทำ flavor explosive ระหว่างกัน
หนูต้องเป็นภาษาแบบงงๆ
ดูดีว่าทำให้ดูดีซึ่งสิ่งนั้นมันขาดไม่ได้ก็คือเบคอน ทอดเบคอนก็ให้กรอบประมาณนี้ใช้ไฟไม่ต้องสูงมากเพราะถ้าใช้ไฟสูงมากเนี่ยมันก็จะไหม้
นี่ค่ะ โอเคตอบ
อื
อะไรอ่ะ
ม ขอให้เบคอนใส่เบอร์เกอร์จบไหม รู้ไหมทำไมเราถึงใส่หอมเข้าไปในเบอร์เกอร์เนี่ย
ไม่รู้
เวลาเราผัดเนี่ยมันจะได้ความหวานความหอมของหอมออกมาให้มันกลมกล่อมมากขึ้น
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันเจ็บ พอสอนน้องสิพอ
ได้ครับคนมันเหมือนมันเคยยืมเงินเราไปอ่ะ กวนตีนอ่ะ ก็โอเคก็คนให้อย่างนี้แหละถูกแล้ว
อ๋อถูกแล้ว
ดูจากท่าทางแล้วน่าจะไหม้แล้วน่าจะไหม้แล้วเอ้ยได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วเทใส่จานเลยนะ
ได้แล้ว
ไม่แล้ว
ไม่นิดหน่อยเพิ่มรสชาติ
เพื่อความให้มันตัดกับเบคอน
ใช่ แล้วนี่ก็สองเครื่องเคียงที่จำเป็นสำหรับเบอร์เกอร์เราวันนี้เราก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้องทำซอสเพราะเบอร์เกอร์ขาดซอสไม่ได้
อืม ออนรีบกลับมาเถอะ
สูตรจากพอเนี่ยง่ายเลยเรามีแค่ ingredient เรามีวัตถุดิบ
อันแรกคือมายองเนสค่ะ อันที่สองคือ
แล้วก็ซอสมะเขือเทศไอ้ซอสพริก
ซอสพริก
แล้วก็ซอสมะเขือเทศ
พริกไทย
แล้วก็เกลือพริกไทยอย่างแรกเลยเราใส่ base มันก่อน base ของมันก็คือมายองเนส มะเขือเทศก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมายองเนสก็ใส่ไปเลยซอสพริกเนี่ยใส่แค่นิดเดียวพอแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ใส่
สองอย่างสุดท้าย
เกลือกับพริกไทย เออดูน่ากินนะ
เออเห็นไหม
เออ
ทำง่ายมาก เราก็มาถึงพระเอกออกโรงก็คือ
เนื้อของเราที่แช่ตู้เย็นไว้
โดยการที่ทำให้มันสุก
กริล
อีกครับ อีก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 โอเค ตอนแรกเราใส่เข้าไปอ่ะเราอาจจะต้องใช้ไฟแรงหน่อยเพราะหลายคนเนี่ยทำเบอร์เกอร์จะมีปัญหาตรงที่ เนื้อมันแตกทำให้มันเป็น
มันแตก
crust ของมันก่อน
อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มชิ้นแรก
โอเค เนี่ยแล้วเวลาเบสตี้วางอ่ะวางอย่างนี้นะวาง ไปจากทางเราอ่ะอ่าเข้าใจปะวางตรงกลางเลยครับ เห็นไหม
อ๋อโอเค
มันจะไม่กระเด็นถ้าอย่างเงี้ยเราจะไม่กระเด็น
พื้นที่มายืนไกลนะ
มันกระเด็นไงหนูยืนตรงนี้แล้วกัน
อย่า <laughs> เนี่ยเราจะเห็นว่าแบบข้างๆเนี่ยมันจะเริ่มสุกขึ้นมาเห็นไหมเราห้ามพลิกเนื้อก่อนที่มันจะสุกด้านหนึ่งพอเราเห็นว่ามันเริ่มขึ้นมาครึ่งหนึ่งเงี้ยเราก็จะพลิกมัน
อ่า
อย่างนี้
ว้า
โอ้โห
วน่ากินน่ะ น่ากินมาก
หลายๆคนจะเรียกตรงเนี้ยว่า crust หลายคนอาจจะคิดว่ามันไหม้แต่มันไม่ได้ไหม้นะเบตตี้ก็ชอบใช่ไหมกินอย่างนี้ได้เลยใช่ไหม
ชอบกินแล้ว
เบาไฟได้แล้วถ้าใครแบบโอเคอยากได้ให้มันแบบออกมาทาง rare หน่อยก็โอเคเอาขึ้นได้แล้วเนี่ยเราเห็นว่าเนื้อมันเริ่มสุกแล้วใช่ไหมเบตตี้เราก็จะเอาชีสอะวางไว้ข้างบนเลยมาเดี๋ยวพอทำให้เพราะว่ามันกระเด็น สุภาพบุรุษนะครับ
อืม
ผง ปุ๊บนี่ครับเราจะวางลงไป ครับ เราก็รอครับรอให้ชีสละลายชีสละลาย นี่สอนวิธีวางปุ๊บปั๊บ อือหือ ซ้อนไปเลยสามชั้น
ทำเองก็ได้ไม่ยาก
เบอร์เกอร์มันขาดไม่ได้ถ้าไม่มี
เบอร์เกอร์
ไม่มีขนมปังเบอร์เกอร์ถ้าอย่างนั้นเราก็จะทำการ toast มันใช่ทำให้มันแบบมีความกรอบถ้าสมมติเราไม่ไม่ทำให้มันกรอบเนี่ยเวลาเราทาซอสเนี่ยซอสมันก็จะเหมือนแบบซึมเข้าไปในขนมปังมันจะทำให้ตั่วขนมปังมันแบบเปียกเปียกไม่ค่อยชอบมาเบสตี้ทาเนยเลยครับผม
ขนมปัง grill ใช
ปุ๊บปั๊บอือหือ นี่ toast ออกมาปั๊บ ขั้นตอนแรกคือเราต้องทาซอสลงไปในขนมปังก่อน แล้วก็เชิญพระเอกลงจานหนึ่งชิ้นใช่ครับ
เนื้อเหรอ
ปุ๊บวางปั๊บหนึ่งชั้น
<laughs>
เอาจริงๆนะแค่นี้ก็แบบดู
น่ากินแล้วนะ
ใส่เบคอนใส่หอม
เบคอนใช่ปะ
นะ
พอแล้ว
นั่นแหละโอเคแล้วต่อไปก็คือ onion ครับ
ใส่หอมนิดเดียว
นิดเดียว ให้มันทั่วๆปุ๊บเนี่ย
อ่า
โอเค
อุ้ย
ถ้าสมมติเราอยากให้มันแบบชุ่มหน่อยเราเนี่ยเราทาบนเบอร์เกอร์เลยก็ได้
เบอร์เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
เอาใหม่หมดละ เพื่อไม่ให้มันล้มก็ปักไว้ตรงกลางใช่ไหม
ปักเลยครับดันลงไปให้สุดฮึดฮึดฮึด
สุดแล้ว
สุดแล้วเสร็จเรียบร้อยกับเบอร์เกอร์อะไรนะ
Super Big Burger นั่นเอง
Super Big Burger นะครับ
เอาให้อิ่มยันเดือนหน้า ชิ้นใหญ่มาก
ถ้าอย่างนั้นเรามา
โอเค หั่น
หั่นมันครึ่งหนึ่ง
อ่า
ปุ๊บมา มาแล้วเราก็มาเปิดดูตรงกลาง
อุ้ย เตรียมตัวชิมกันนะคะ
มาครับผม นี่
ทำไมของหนูชิ้นสวยจัง
ขิงใช่
นี่ขนาด แบ่งออกมาแล้วนะเนี่ย
ไม่กินคำใหญ่ขนาดนี้
อื้อหื อ
เป็นไง ไม่อร่อยไม่อร่อย เป็นไงแสดงว่าอร่อยนะ
รีวิวก่อนไหมรีวิวก่อน
อ๋อรีวิวก่อนเหรออร่อยเหมือนทำเองที่บ้านอ่ะ
จริงเหรอ
จริงๆถ้าไม่เชื่อต้องให้เบตตี้ลอง
อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวจริงเหรอ
รสชาติผมบอกเลยว่าเข้มข้นมากโดยเฉพาะเนื้อขอบอกเลยว่ารสชาติเนื้อเข้มข้นมาก
คือคำมันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
อือฮึ กิน ลุ้นที่สุดเลย
นี่จะเอาเข้าปากเลย
ใช่ครับ
อืม อร่อยนะอืม
อืม
แค่นี้
แค่นี้
อร่อยอร่อยอร่อยจริงๆเอ้ยแต่ว่าจริงๆเราเราชอบกินเผ็ดไงเราควรใส่พริกไทยเพิ่มอะไรเงี้ย
อืม
เนี่ยใส่เพิ่มได้เลยตอนนี้
อืมจริงเหรอ
คือ หัวหอมอ่ะ ดีมากเลยนะที่ใส่หัวหอมใครไม่ชอบกินหัวหอมหรืออะไรพวกนี้อยากให้ลองเปิดใจแล้วลองเอามันไปผัดดู
อ่ะชิมชิม อืม ก็คือกินจบคลิปละ
อิ่มยันเดือนหน้า ในทั้งชิ้นเนี่ยเบสตี้ชอบอะไรที่มันโดดเด่นขึ้นมาแบบรู้สึกว่าแบบเอ้ยชอบอันนี้อ่ะ
ความโดดเด่นก็หอมใหญ่อะไรมันเหมือนแบบคือเนื้อมันจะมีรสชาติที่เป็นเนื้ออยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่พอแบบเพิ่มหอมใหญ่เข้าไปมันก็จะมีความแบบตัดกันอะ
อืม อืม เพราะนี่ตอนแรกกินเข้าไปก็แบบเอออะไรวะที่มันอร่อยอยู่ในปากยังไม่แน่ใจเออใช่
มันเหมือนแบบโดดขึ้นมาใช่ปะเออเป็นรสชาติที่แบบโดดขึ้นมาเลย
ลองทำกันดูเพราะว่าของต่างๆก็ง่ายๆหาง่ายๆถ้าอร่อยก็ขอบคุณผมได้
ส่วนค่ะใครที่แบบชอบกินเบอร์เกอร์อยู่แล้วหรือว่าแบบมีแบบใครทำหลายๆชั้นอย่างเงี้ยก็แชร์มาให้พวกเราดูได้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด
อือฮึ ใช่
subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย <laughs>
มาเป็นสคริปต์บ๊ายบายได้เหรอได้แล้วเนี่ยคนนี้ก็ถือว่า train มาดีนะครับ
อะไรเหรอ